또 이런 거 준비했어.
เตรียมแบบนี้ให้ผมอีกแล้ว
제가 달 좋아하는 거 알죠, 여러분?
ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าผมชอบพระจันทร์
그 아가새가 사실 저한테 달 같은 존재거든요.
ที่จริงแล้วอากาเซ่เนี่ยเป็นเหมือนดวงจันทร์สำหรับผมนะคะ
네, 저를 이렇게 여러분들이 저를 이렇게 비춰주니까
เพราะว่าทุกคนเนี่ยส่องประกายให้กับตัวผมนะคะ
너무 고맙고
ขอบคุณมากๆ
아, 알고 있어요.
아직도 귀에 맴돌고 있어. 너의 목소리가 그려져. 한 번도 느껴본 적 없었던 감정들이 주위를 떠다녀. 하늘을 날아올라 구름을 걷는 기분. 어디로 갈지 몰라 이렇게 맴도는 중. 날 부르는 듯한 네 목소리가 자꾸 저 멀리 번져와. 달콤하게 떨림 날 위한 심포니.
에. ขอบคุณครับ 아, 진짜 너무 고맙고 여러분 진짜 계속 ขอบคุณครับ만 하는데
ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยนะคะผมว่าผมพูดคำว่าขอบคุณมากบ่อยมากเลย
이게 할 말이 없어서 그런 게 아니라 진짜 계속 그 감사하다는 말이 나와요.
คือมันไม่ใช่ว่ามีแค่คำพูดนี้ที่อยากจะพูดนะคะคือมันคือความรู้สึกอะครับที่ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆ
이렇게 저를 잘 계속해서 저를 생각해줘서
ขอบคุณที่นึกถึงผมเสมอแบบนี้
너무 고맙고
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
저도 앞으로 진짜 계속 똑같이
ผมก็เหมือนกันนะครับเรื่อยๆ
여러분들 생각하면서 열심히 노력하겠습니다.
จะนึกถึงทุกคนแล้วก็ขยันทำงานต่อไปนะครับ
랑나 쭈쭈.
여러분 진짜 너무 고마워요.
ขอบคุณมากเลยนะครับ
이벤트 고맙고
ขอบคุณสำหรับแฟนโปรเจกต์นะ
고마운 만큼 마지막 재밌게 놀아보자고.
ผมรู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่จนถึงเพลงสุดท้ายนะครับ
Are you ready? Are you ready? Okay, D J, we can drop the beat.